ดูนะคะวันนี้วันที่1วันแรงงานค่ะ ที่นี่สถานที่ ให้บริการอย่างเช่นว่าร้านค้า ซูเปอร์มาร์เก็ตคือทุกอย่างปิดหมดเลยนะคะ ถนนค่อนข้างโล่งทีเดียวนะเราขับรถเอาข้าวไปให้ลูกๆนะคะ มี2บ้านด้วยกันนะคะ วันนี้ทำต้มข่าไก่นะคะ ก็เลยเอาไปให้ลูกบ่าวกับลูกสาว เขาอยู่คนละบ้านกันนะคะถนนโล่งโล่งมากๆเลยนะคะ ว่างๆฝรั่งก็จะขี่จักรยานกันนะคะปั่นจักรยานกันนะคะ อากาศดีเมื่อไหร่ก็ออกทันทีเลยอะค่ะ ดูวงเวียนเขานะคะ
ระหว่างทางไปกลับนะคะ อยากให้ทุกท่านตามมาดูความสวยงามของธรรมชาตินะคะ ในฤดูใบไม้ผลินะคะ ต้นไม้ใบหญ้าป่าสนเขียวขจีขนาดไหนสวยงามอย่างไรนะคะ อยากให้ทุกท่านตามมาดูค่ะ
ดูนะคะสองข้างทางเริ่มเขียวขจีนะคะ พอหมดหน้าหนาวก็ ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบนะคะ เขาเรียกว่าฤดูใบไม้ผลินะคะ
วันนี้ขับรถเที่ยวพาไปดูสีเขียวของฤดูใบไม้ผลินะคะ
วันนี้ขับรถเที่ยวอีกวันหนึ่งนะคะ ดูบ้านเมืองเขาสองข้างทางนะคะ ที่นี่ผู้สูงวัยก็พยายามช่วยเหลือตัวเองมากเลยนะคะ ขนาดดูท่าทางแล้วประมาณ 90 เกือบ 90 นะคะ ยังเดินมาซื้อของหรือว่าเดินออกกำลังกายเลยนะ
ผ่านมาทางนี้นะคะ ก็เลยแวะที่น้องอัลปาก้านะคะ ก็จะสังเกตได้ว่านะคะ น้องก็โดนตัดขนไปแล้วนะคะ ก็ช่วง มีนาเมษานะคะ ก็เริ่มตัดขนกันนะคะ เป็นช่วงที่เลยหน้าหนาวมาแล้วนะคะ น้องไม่เย็นเท่าไหร่แล้ว ก็สามารถตัดขนได้นะคะ ก็ตัวจะล่อนๆจ้อนๆนะคะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่ง วันนี้อากาศดีนะคะ ได้เห็นน้องก็เต็มๆนะคะ แบบธรรมชาติแบบสบายๆอีกวันหนึ่งนะคะ น้องเขาโดนตัดขนไปแล้วนะคะ ขนก็จะงอกอีกทีนึงก็ประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาหมายถึงว่างอกเต็มที่นะคะ ซึ่งก็จะรับหน้าหนาวนะคะ ซึ่งขนที่งอกมาเนี่ยก็ช่วยปกคลุมนะ ไล่ความหนาวเย็นใน ฤดูหนาวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ
น้องกินหญ้าเพลินเลยค่ะ
น้องขี้สงสัยนะคะ อยากรู้อยากเห็นเหมือนกันนะคะ วิ่งไปหาเลย เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะคะที่ไม่กลัวคนนะคะ อยากรู้อยากเห็นนะคะ
โบสถ์เล็กๆนะคะ เขียว นะคะ ตอนนี้เริ่มเขียวหมดแล้วนะคะ ต้นไม้ ผลิใบแล้วนะคะ ต้นไม้ผลิใบเขียวขจีเลยค่ะ ฤดูใบไม้ผลิจริงๆ ต้นแอปเปิลนะคะ อันนี้ต้นแอปเปิลนะคะ กำลังออกดอกสวยค่ะ ดอกสีชมพู ดูนะคะ เขียวสวยงามมากเลยค่ะ สองข้างทางนี่เป็นเขานะคะ ทางลงเขา สวยงามมากเลยที่นี่
ดูนะคะ สองข้างทางก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวนะคะ ก็จะเห็นการเริ่มต้นของเกษตรกรนะคะที่นี่นะคะตกมันเพียบเลยนะคะ เข้าในตัวเมืองแล้วนะคะ ใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่ตามมาดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ อยากให้ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ